ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ ทัพช้างศึกยังบรันทีมชาติไทยพบกับทางสิงคโปร์ที่สนามปรินซ์สเตเดียมคู่แรกในเวลา สิบหกนาฬิกาในการแข่งขันฟุตบอลซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ที่ประเทศกัมพูชาโดยรอบแรกนัดแรกกลุ่ม บี ประจำวันที่ สามสิบ เมษายนเดี๋ยวกันนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากมายนะผมเริ่มเกมนะฮะแข่งขันเพียงแค่นาทีแรกทีมชาติไทยก็ได้ลุ้นเมื่อทางอาทิตย์พลคีรีลมจ่ายบอลจากริมเส้นทางซ้ายเข้ามาในเขตโทษให้ลีออนพิเจมได้ยิงตามน้ำแต่นั้นโดนบอลไม่ดีจากนั้นทีมชาติไทยก็เริ่มที่จะคุมเกมได้เปิดเกมรุกและก็ดุดันกันอยู่สักพักใหญ่ ชิตที่ต่อมาแฟนบอลไทยก็ได้เฮเมื่อทางอาชิตพลคีรีลมหม่งบอลชงที่เสาไกลทางด้านซ้ายเข้ามากลางประตูกระทางธีรศักดิ์เผยพิมายโขกเต็มๆเข้าไปทีมชาติไทยออกนำสิงคโปร์ไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ หลังได้ประตูออกนำทางไทยก็ยังครองเกมไม่ดีกว่าพยายามจะหาช่องเจาะเข้าไปยิงในช่วงนาที ยี่สิบสี่ นะฮะชนรงค์พรหมศรีแก้วได้บอลทางด้านกราบขวาจ่ายไปให้กับทางโปรเชตทอดสนิทพาบอลเข้าเขตโทษทางด้านขวาก่อนจ่ายต่อไปให้กับทางธีรศักดิ์เผยพิมายตวัดยิงมุมแคบเข้าบอลเข้าข้างตาข่ายชวดใส่สกอร์ไปอย่างน่าเสียดายเพราะมีอาชิตพลคีรีลมรออยู่โล่งๆที่เสาสองอยู่แล้ว สามสิบนาทีต่อมาทีมชาติไทยวิดได้เป็นที่สองเมื่อทางปุรเชษฐ์ทอดสนิทไหลบอลให้กับทางชานรงค์พรหมศรีแก้วในกรอบเขตโทษกลางประตูได้ตั้งป้อมซัดบอลพุ่งไปตรงตัวมูฮัมหมัดยาซิสนายด่านของสิงคโปร์และใช้เท้าเซฟออกมาได้ นาทีสามสิบแปดนะฮะทีมไทยได้เป็นที่สองจนได้เมื่อทำชิ่งในเขตโทษอย่างสวยงามจากทางชานรงค์พรหมศรีแก้วให้กับทางปุรเชษฐ์ทอดสนิทก่อนจ่ายไปให้กับทางอาทิตพลคีรีลมวิ่งเข้ามายิงตุงตาข่ายให้ทีมชาติไทยหนีห่างสิงคโปร์ไปเป็นสองต่อศูนย์ แต่แล้วนะผมสิงคโปร์ก็ไม่ยอมนะฮะโดนตีอ่าตีไข่แตกทีมชาติไทยจนได้แต่จังหวะบอลมาชุลมุนในกรอบเขตโทษของไทยเมื่อทางโสพลวิทย์รักญาติพยายามจะรับบอลแล้วแต่โดนชาร์จทำให้บอลหลุดมือไปเข้าทางนิกกี้เมอร์วินชิงยิงเข้าไปให้สิงคโปร์ไล่มาเป็นสอง หนึ่งต่อสองและต่อมาสิงคโปร์ก็หวีดตามตีเสมอเมื่อจอร์แดนอีวาไวได้ตั้งป้อมซัดบริเวณกรอบเขตโทษทางด้านซ้ายแต่โสพลวิทย์รักญาติคนเดิมยังไวพุ่งปัดออกไปได้ทันฉะนั้นสองทีมก็ทำอะไรกันไม่ได้เพิ่มจบครึ่งแรกทีมชาติไทยนำสิงคโปร์ไปสองต่อหนึ่ง มาเริ่มกันต่อที่ครึ่งหลังนะฮะในช่วง ห้าสิบ นาทีทัพช้างศึกก็ครองบอลบุกอย่างต่อเนื่องก่อนจะเป็นพงศกรตรีศาสตร์ได้บอลหลุดขึ้นมาทางฝั่งขวาก่อนจ่ายเข้ามาด้านในกรอบเขตโทษให้กับทางปุรเชษฐ์ทอดสนิทเข้ามายิงโล่งๆส่งบอลเข้าประตูไป ช่วยพาทีมชาติไทยนำห่างสิงคโปร์ไปเป็น สามต่อหนึ่ง และสุดท้ายนะผมก็ยื้อกันไปยื้อกันมานะฮะและก็หมดเวลา เก้าสิบนาทีทีมชาติไทยสุดท้ายสามารถเอาชนะไปได้ สามต่อหนึ่ง กับทางทีมชาติสิงคโปร์ในครั้งนี้ก็ขึ้นหัวตารางคะแนนของกรุ๊ป วี เป็นที่เรียบร้อยนะครับโอ้โหเป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยกันต่อไปครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ นายด่านกัมพูชาใช้มือเซฟบอลนอกกรอบทว่าผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรในครั้งนี้ได้ยังไงโดยนายทวารกัมพูชาออกมาใช้มือเซฟบอลนอกกรอบเขตโทษทว่าผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรนะฮะในเกมนัดเปิดสนามซีเกมที่ทีมไล่ถล่มติมอร์เลสเต้ไปถึง สี่ต่อศูนย์ ควันหลงหลังเกมประเดิมสนามในการแข่งขันฟุตบอลชายศึกซีเกม สองพันยี่สิบสาม หลังเกมที่เจ้าภาพอย่างทางทีมชาติกัมพูชาสามารถเอาชนะทีมชาติติมอร์เลสเต้ไปได้ สี่ต่อศูนย์ โดยในระหว่างเกมก็ได้มีจังหวะที่เกิดเป็นประเด็นให้พูดถึงเกิดขึ้นโดยจังหวะดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงนาทีที่ ห้าสิบแปด ของเกมหลังจากที่ทางเลดรีเฮงผู้รักษาประตูของทางกัมพูชาออกมาตัดบอลทว่าเหมือนลูกฟุตบอลนะฮะจากการยิงของมูซินโญ่จะไปโดนท่อนแขนของนายด่านคนดังกล่าวซึ่งเหตุเกิดขึ้นนอกกรอบเขตโทษแต่ทางผู้ตัดสินก็ไม่ได้ว่าอะไรและปล่อยให้เกมดำเนินต่อไปเฉยเลยนะแต่ผมเป็นว่างานนี้ผมว่าเป็นที่เคลือบแคลงใจอย่างแน่นอนก็ต้องมาดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะว่าอย่างไรกันต่อไปนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ เนวินประกาศขอคว้าทุกแชมป์ของไทยมาไว้ที่ช้างอารีนาในครั้งนี้ โดยกันนี้นายใหญ่ปราสาทสายฟ้าประกาศขอเอาถ้วยแชมป์ทุกใบของฟุตบอลไทยมาไว้ที่ช้างศึกอารีนาซึ่งงานนี้ทางเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ได้เผยก่อนเกมรีโวไทยลีกนัดที่ สิบแปด ก่อนดวลการท่าเรือ เอฟ ซี และก็พูดถึงตำแหน่งแชมป์ไทยลีกสมัยที่ แปด ในครั้งนี้ โดยทางเนวินชิดชอบนะฮะทางได้โพสต์เผยผ่านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะว่าพวกเราคือแชมป์พวกเราคือบุรีรัมย์ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช้างอารีนาสนามแห่งแชมป์ เราเอาแชมป์ไทยลีกสมัยที่ แปด มาให้แฟนบุรีรัมย์ทุกคนได้ตามที่เราเคยสัญญาเอาไว้มีอีกสองแชมป์ที่เราสัญญาเอาไว้คือช้าง เอฟ เอ คัพ และก็รีโวลีคัพเราจะทำตรงนี้ให้สำเร็จตามเป้าหมายเราจะเอาถ้วยแชมป์ทุกใบของฟุตบอลไทยมาไว้ที่ช้างอารีนาสนามแห่งแชมป์ให้แฟนๆทุกคนได้ครอบครองเป็นเจ้าของและก็ชื่นชมร่วมกันในช้างอารีนาและทุกสนามที่บุรีรัมย์ลงทำศึกทั้งเหย้าและเยือนบุคคลที่ทรงคุณค่าที่สุดและก็มีอิทธิพลต่อทีมมากที่สุดไม่ใช่ผู้เล่นในสนามไม่ใช่ลุงเนวินหรือป้าต่ายที่นั่งอยู่ข้างสนามแต่เป็นแฟนบอลบุรีรัมย์ทุกคนที่เข้ามาร่วมกันสู้ร่วมกันเชียร์ยืนเคียงข้างจับมือกันร้องเพลงเรามีเราอยู่บนอัฒจันทร์ในครั้งนี้โดยแฟนบุรีรัมย์คือแรงบันดาลใจคือกำลังใจ คือลมหายใจของทีมบุรีรัมย์ที่ทำให้เรานั้นเดินทางมาถึงด่านนี้ได้ถ้วยรางวัลแชมป์ไทยลีกสมัยที่แปดจึงเหมาะสมแล้วที่จะเป็นของแฟนบุรีรัมย์ทุกคนที่ร่วมกันสู้กันมาตลอดทั้งปี วันนี้เพียงแต่แจ้งให้ทราบว่าถ้วยแชมป์ไทยลีกเป็นของเราแล้วขอให้อดใจรอในวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ถึงนี้เราจะมาร่วมฉลองแชมป์ไทยลีกด้วยกันในแมตช์สุดท้ายของไทยลีก ของฤดูกาลที่ช้างศึกอารีนาแห่งนี้สำหรับเกมเปิดสนามแห่งแชมป์วันนี้เรานั้นจะรับการท่าเรือ เอฟ ซี มหามิตรของบุรีรัมย์และขอเสียงปรบมือให้กับการท่าเรือ เอฟ ซี ให้เกียรติแก่บุรีรัมย์ด้วยการเข้าแถวปรบมือให้บุรีรัมย์ลงสนามแม้จะเป็นแชมป์อยู่แล้วแต่เราก็ต้องสู้อย่างเต็มที่เพื่อศักดิ์ศรีของแชมป์ไทยลีกดังนั้นเกมเปิดบ้านรับท่าเรือ เอฟ ซี ในวันนี้และก็อีกสองนัดที่รออยู่ข้างหน้าในรายการนี้จะทวีความเข้มข้นมากกว่าปกติแม้เราจะมีนัดชิงชนะเลิศอีกสองรายการรออยู่ก็ตามแต่ขอให้เชื่อมั่นได้เลยว่าบุรีรัมย์ทุกคนเต็มที่กับทุกเกมเพื่อความสุขของแฟนบุรีรัมย์ทุกคนมาช่วยกันสร้างภารกิจแห่งหน้าประวัติศาสตร์มาช่วยกันเขียนบทบันทึกหน้าใหม่ให้กับทางบุรีรัมย์ทีมฟุตบอลที่เป็นแชมป์มากที่สุดเท่าที่ประเทศไทยเคยมีมามาช่วยกันสร้างความสำเร็จให้แก่ทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมของเราบ้านของเราเมืองของเราเพราะทุกคนคือลมหายใจแห่งบุรีรัมย์เนวินชิดชอบได้กล่าวทิ้งท้าย สำหรับทางโปรแกรมการแข่งขันของบุรีรัมย์นะฮะจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของการท่าเรือ เอฟ ซี วันอาทิตย์ที่ สามสิบ เมษายน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดสดทางช่อง เอ ไอ เอส Play เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ย้อนดูผลงานทัพดาวทองชุด ยู ยี่สิบสอง ปีก่อนจะประเดิมเปิดหัวซีเกม สองพันยี่สิบสาม โดยสองผลงานของ เวียดนาม ยู ยี่สิบสอง ปีภายใต้การคุมทัพของเฟลิป ทูซิเย่ก่อนจะเริ่มภารกิจป้องกันแชมป์ศึก ซีเกม สองพันยี่สิบสาม โดยความเคลื่อนไหวก่อนเกมประเดิมสนามของแชมป์เก่าในการแข่งขันซีเกม สองพันยี่สิบสาม อย่างทีมชาติเวียดนามภายใต้การคุมทีมของเฟลิป ทูซิเย่ที่มีคิวเตรียมเจอกับทีมชาติลาวในเกมรอบแบ่งกลุ่มสาย บี นัดแรกโดยก่อนที่จะลงสนามหากย้อนดูผลงานของทัพดาวทองช่วงที่ผ่านมาถือว่ามีผลงานที่ไม่ค่อยดีนักโดยทีมมีสถิตินะฮะชนะไปหนึ่งเสมอหนึ่งและก็แพ้ไปถึงสี่นัดในการแข่งขันหกเกมที่ผ่านมาก่อนจะลงสนามในศึกซีเกม สองพันยี่สิบสาม ซึ่งมีผลงานในเกมอุ่นเครื่องด้วยการเอาชนะ ฟูโตไปสองต่อหนึ่งจากนั้นในเกมการแข่งขันโดฮาคัพ สองพันยี่สิบสาม ทีมไม่ชนะเลย แบ่งเป็นแพ้อิรักไปศูนย์ต่อสาม แพ้ ยู เอ อี ไปศูนย์ต่อสี่ และเสมอคีร์กิสถานไปศูนย์ต่อศูนย์ หลังจากนั้นก็พ่ายในเกมอุ่นเครื่องอีกสองนัดให้กับโฮจิมินห์ซิตี้ไปสองต่อสาม และก็แพ้บาเรียบุงเต่าไปศูนย์ต่อหนึ่ง สำหรับทีมชาติเวียดนามจะลงสนามศึกซีเกมรอบแบ่งกลุ่มสาย บี นัดแรกด้วยการพบกับทีมชาติลาวในวันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกา และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้า ร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ